สวัสดีจ้าทุกๆคน Hi guys วันนี้มากินข้าวจ้าทุกคนจ้าข้าวเหนียวแล้วก็ลาบหรือว่าน้ำตกเนื้อจ้าทุกคนจ้าเนาะมีไข่ต้มน้ำหน่วยหนึ่งจ้าทุกคนจ้าไข่ต้มแตกผักก็จะมีอ่าสาระแหน่จ้าทุกคนจ้าผักสลัดเนาะก็ต้นหอมแล้วผักชีจ้ามาจ้าทุกคนมากินนำกันจ้าทุกคนจ้า นี่จ้าทุกคนข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเด้อพี่น้องจ้ามากินนำกัน โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนอีหลีเด้อมันเนี่ย ร้อนก็ร้อนมากเลยจ้า ข้าวเหนียวไว้ข้างล่างเนี่ย เค้กค่ะ มาเด้อพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะทุกคนจ้า จำเลยแบบนี้อืม แซ่บจ้าทุกคน อืม หั่นตอนใหญ่ๆนี่แหละจ้าทุกคนจ้าแซ่บ อืม ไว้ข้างๆ ร้อนจ้ะทุกคน ร้อนร้อน ผักชี ผักชีผักชี เว้าอีสานตกไทยไทยตกอีสาน ตกเขมรเบิดแล้วจ้ะทุกคนจ้ะมาจ้ะทุกคน หิวข้าวพี่น้องจ้ะ มาพี่น้องคำใหญ่ๆไม่ใหญ่ปานใดดอกแต่ว่าคำใหญ่อยู่ อืมวันนี้ลืม วันนี้เขาบอกว่าที่เมืองนอกจ้ะทุกคนจ๋าไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเป็นหรือเปล่าเนาะวันนี้ สุริยคราสหรือเขาเรียกอะไรนะคะทุกคนจ๋าเอ่อสุริยุปราคาหรือสุริยคราสไม่แน่ใจค่ะทุกคนนะเออบ่ถือจำไม่ได้แล้วสิมีกลางเว้นนะจ๊ะทุกคนจ๋าเขาเอิ้นอีหยังสุริยุปราคาบ่ที่ว่าอีหยังก็ที่ว่ามืดกลางเว้นนั่นจ้ะทุกคนจ๋าเนาะ อืมประมาณบ่ายสามมื้อนี้จ้ะทุกคนจ้ะ บ่ายสามหรือบ่ายสองครึ่งๆแหละ บ่แน่ใจ จำได้ว่าตอนเด็กๆ ไปโรงเรียน มืดอีหลีจ้ะทุกคนจ้ะตอนสมัยเด็กน้อยอายุจักปีเนาะ เจ็ดปีแปดปีบ่ปหนึ่งปสองนั่นแหละจ้ะทุกคนจ้ะ อืมๆบ่แม่นบ่แม่นจำบ่ได้ อืมปสามปสี่ เล่นอยู่ข้างนอกเนาะ ตอนแรก ครูให้เรียนอยู่ล่ะจ้ะทุกคนจ้ะแต่ว่า อืม บัดนี้ ครูเลยบอกว่าไผอยากเบิ่งอั่น สุริยุปราคาบ่สุริยะปราคาหรือสุริยุปราคา จำชื่อบ่ได้อีหลีจ้ะทุกคนจ้ะถ้าไผถ้าไผรู้หรือไผจำได้บอกแหน่เด้อจ้ะทุกคนจ้ะ อันครูให้เรียนตอนแรกเนาะไผอยากเบิ่งปล่อยคุณครูปล่อยปล่อยเด็กน้อยออกมาข้างนอกมาเล่นในสนามหญ้าสนามอันหม้อง เด็กน้อยเล่นเนาะของเล่นจ้ะทุกคนจ้ะ พากันเล่น ม้าหมุนน่ะ เล่นไปเล่นมา มืดตึ๊ดตื๋อเลยก็บ่มืดตึ๊ดตื๋อแรงดอกแต่ว่าคือจั่ง ยามอั่น บ้านนอกเราแต่เวลาอั่นอิหยังเกาะช่วงเดือนหยังน้อเขาเอิ้น อั่นช่วงสว่างยามคืนจ้ะทุกคนจ๋าสลัวสลัวนั่นนะเป็นอิเป็นอั่นเป็นจั่งซั้นอีหลีจ้ะทุกคนจ๋าเนาะ เดี๋ยวท่าเบิ่งอยู่นี่จ้ะทุกคนจ๋า ว่าสิ มืดปานใดอยู่นี่จ้ะทุกคนจ๋าเนาะ หาเบิ่งก่อน แต่ไม่รู้มันถ่ายได้หรือเปล่านะ ไม่กล้าถ่าย แต่ว่าบาง ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนจ๋าเนาะก็คือ รอดูแล้วกันว่ามืดขนาดไหนจ้ะทุกคนจ๋า แต่นี่อาจจะไม่ได้ทำคลิปถ่ายให้ดูนะจ๊ะทุกคนจ๋า ทำเบิ่งก่อน ว่ามืดปานใด กินไปมาอร่อยมากเลยจ้ะทุกคนจ้ะแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องจ๋า กินไปคุยไปแซ่บ บอกไปน้ำกินไปน้ำ คำหนึ่งไปเลยจ้ะทุกคนจ้ะแซ่บหลาย อิ่มแล้วเนี่ย กินไข่ก่อน แซ่บดีพี่ว่า ไปได้จ้ะทุกคน อิ่ม เจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนจ๋าขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าพี่ๆน้องๆทุกคนจ๋า ที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ